สวัสดีจ้าทุกคน Hello everyone นี่นะคะเพื่อนๆ นี่วันนี้หนิงจะพามาปลูกดอกไม้นะคะเพื่อนๆ นี่ นี่จ้าดอกไม้สวยๆนะจ๊ะเนาะหนิงก็จะลงมาปลูกเนาะนี่หนิงก็ซื้อดอกไม้มานะคะเพื่อนๆหนิงก็จะลงเนาะลงแปลงเนาะไปเบิ้งกันจ้าว่าหนิงจะปลูกดอกไม้ให้เบิ้งเนาะจ้ะเนาะมีหลายอันดอกอยู่จ้ะเดี๋ยวหนิงจะปลูกให้เบิ้งเนาะจ้ะเนาะหนิงปลูกแล้วเนาะจ้ะเนาะจังมาเบิ้งกันจ้ะนี่นะจ๊ะพี่น้อง ดอกไม้ที่หนิงซื้อมาเนาะเดี๋ยวจะพามาปลูกดอกไม้กันจ้ะพี่น้องมานี่นี่เป็นดอกไม้อีกชุดหนึ่งนะคะเพื่อนๆหนิงก็ซื้อมาสองชุดเนาะนี่จ้ะสวนดอกไม้อันนี้หนิงกะหนิงก็จะมีดอกไม้หลายดอกเนาะพี่น้องเนาะที่ว่ามันเกิดเองทุกปีก็มีเนาะแล้วก็หนิงก็อยากเปลี่ยนสีสันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคือสวนที่สิเปลี่ยนสีสันก็สิมีอยู่พุ่นมีอยู่สองสามสวนเนาะจ้ะเนาะคือเขาจะซื้อเปลี่ยนทุกปีเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนสีสันดอกไม้ทุกปีนะจ๊ะเนาะเขาก็เลยจะซื้อดอกไม้ที่แบบว่า อันนี้เลยนะจ๊ะเนาะหนิงเพาะอยู่พี่น้องแต่ว่ามันหังออกซ่าเฮาบ่มีอันนั้นโรงเรือนคือเขาเนาะจ้ะเนาะซื้อเอาเลยดีกว่าจะง่ายดี นี่จ้ะไปกันจ้าไปปลูกกันนี่เนาะจ้ะหนิงก็วางไว้เนาะว่าหนิงจะปลูกตรงไหนเนาะหนิงก็เรียงไว้ นี่จ้ะปลูกเลยตามที่เราวางไว้เนาะ เบิ่งพี่น้อง ปลูกดอกไม้ก็ยังบ่แล้วดอกจ้ะพี่น้อง ลูกเห็บลงเนาะจ้ะเนาะ นี่เบิ่ง ลูกเห็บตกเนาะ นี่ เดี๋ยวนิ้งจะปลูกเพิ่มเนาะ นี่ จะรอดบ่นี่ ลูกเห็บลงนี่ นี่เนาะ ลูกเห็บก็ตกจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ โอ้ย ฝนตกบ่พอ ลูกเห็บน้อยตกอีก นี่จ้ะ นี่นะจ๊ะพี่น้อง นิ้งก็ปลูกดอกไม้แล้วแล้วจ้ะ อันนี้ดอกไม้นิ้งกำลังขึ้นเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่เนาะ กำลังขึ้นเลยดอกอันนี้เนาะ เดี๋ยวนิ้งจะพาไปเบิ่งอันที่ปลูกแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่ นี่จ้า สวยบอ นี่เนาะจ้ะเนาะ กระถางนี้ก็จะเป็นกระถางไม้เนาะ เราก็จะเปลี่ยนทุกปี อันนี้นิ้งก็จะใส่สองสีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ นี่จ้ะ ดอกดาวเรือง สีเหลืองกับสีแดงเนาะ นี่นิ้งจะบอกว่า เบิ่งพี่น้อง ดอกพรุนปีนี้ดกมาก นี่เนาะ นี่ ดกจริงๆ นี่เนาะ โอ้โห นี่ ยันกิ่งหักอยู่เด้อ ลูกออกมานี่ กิ่งหักแน่ๆ นี่เนาะ นี่ อืม ดกมาก นี่เนาะ ปลูกเองกินเอง นี่เนาะ โอ้ ภูมิใจนะคะเพื่อนๆ ภูมิใจจ้าภูมิใจเนาะ เบิ่งจ้ะ เต็มต้นจ้ะดอก นี่เนาะ อืม ปลูกเองภูมิใจเอง โอ้ย ดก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 สะอ่อน สะอ่อนจ้า นี่ เดี๋ยวนิ้งพาเบิ่งลูกมันเด้อนานันเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นนี่ กิ่งนี่ กิ่งนี่หักแท้ๆปีนี้ นี่ นี่เนาะ นิ้งปลูกเองจ้ะ ปลูกเองภูมิใจเองเนาะ นี่ ป๊าด ดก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  เบิ่งจ้ะ ดกมาก นี่ อู้ นี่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 จ้ะ นี่เนาะพี่น้อง ถ้าเราได้ปลูกหยังแล้วผลผลิตมันออกมาดี เราก็จะภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ โอ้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  นี่ ขอบอกให้ดูกิ่งนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ อืมอืมอืม นี่เนาะ โอ้โห แบบว่าไม่ธรรมดาน่ะ กิ่งหักแน่ๆปีนี้ นี่เนาะเพื่อนๆเนาะ ในกล้องมันอาจจะเห็นไม่อันนั้นเนาะ แต่ว่า แต่ว่าตัวจริงมันหลายหลาย นิ้งจักสิถ่ายให้เบิ่งจังใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะ นิ้งก็โชว์แต่ดอกไม้ พุ่นจ้ะอีกแปลงหนึ่ง แปลงนี้นิ้งก็ใส่สองสีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่จ้ะ นี่เนาะ บ้านเราก็จะมีที่ปลูกผักที่ปลูกดอกไม้นะคะเพื่อนๆ คือเราจะแยกโซนเนาะ ให้มันเป็นสวนเป็นอะไรไปเนาะ นี่ ให้มันเป็นโซนเป็นสวนเป็นหย่อม ตรงนู้นจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆ นิ้งปลูกสตรอเบอรี่ไว้ตรงนู้น นู่นเนาะ พื้นที่พอได้ปลูกอยู่จ้ะ นี่เนาะ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ นิ้งจะบอกว่านี่คือต้นแอปเปิ้ล นี่ ต้นแอปเปิลกำลังจอดอก กำลังจอดอกเด้อพี่น้อง ปีนี้ตัดออกกิ่งหนึ่งจ้ะ มันมันตายเนาะ นี่จะพาชมสวนดอกไม้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือสวนกุหลาบของหนิงเองเนาะ มันยังไม่ออกจ้ะ นี่ อันนี้ก็สวนกุหลาบจ้ะ นี่เนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ ดอกไม้อันนี้มันจะขึ้นสูงจ้ะพี่น้อง ฮอดหนาพูนไกลหนาหนาวพูนจังจะงามเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะ ดอกไม้กำลังออกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันออกเยอะๆ เดี๋ยวนิงจะถ่ายให้ดูเนาะ นี่ดอกอันนี้ มันยังไม่ออกเยอะ นี่กำลังออกจ้ะ นี่จะให้เบิง เบิงทิวลิปนิง ยังบ่ไปใส่มาใส่เลย นี่จ้ะ นี่เนาะ นี่ต้นรูบาบนะคะเพื่อนๆ นี่ ต้นรูบาบ นี่ เนี่ย ก้านใหญ่ๆเนาะ นี่ เอาก้านมันไปกินเปรี้ยวๆจ้ะพี่น้อง นี่ เอาไปตำส้มตำก็ได้จ้ะ นี่ ต้นรูบาบ อันนี้ก็จะเป็นดอกโบตันเนาะ นี่ บักยมฝรั่ง นี่เนาะ นี่คือมะยมฝรั่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวออกลูกเดี๋ยวโชว์อีก นี่ อันแปลงปลูกผัก เบอร์รี่ เนาะ นี่ อันนี้ก็บักยมฝรั่งสามต้นนี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่ก็สวนผักยังน้อยอยู่เนาะพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวพาแอบเบิ่งดอกไม้เพื่อนบ้าน คุณจ้ะ สวยสวย นี่เนาะ นี่จ้ะก็จะเป็นสวนหนิงเนาะ หนิงก็ปลูกอยู่บ้านปลูกดูแลสามีไปทำงานเนาะจ้ะเนาะ หนิงก็อยู่บ้าน ดูแลบ้านเนาะ ดูแลบ้านดูแลสวน นี่เนาะ ก็ดูแลบ้านดูแลสวนไปเนาะ นี่ นี่จ้ะ นี่ก็ดอกไม้เนาะ ว้าว โอ้ยหนิงสะออน หนิงสะออนดอกพรุนหนิงเด้อปีนี้เด้อเขาบอก พุ่นนะ นี่เนาะ แปลงพุ่นนะบ่หนิงเอาออกหนิงเอาทิวลิปออกปีนี้ ปีหน้าพุ่นละจังสิได้เกิดใหม่ นี่ ดอกไม้จ้ะ นี่เนาะ หนิงก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามกันเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันคลิปใหม่จ้า Thank you for watching. See you next video.